ผึ้งสีน้ำตาล ทรงเฒ่าละ อีดอกใหญ่คักเนาะพี่น้องเห็ดผึ้งเกาลัดจ้า เนี่ยโอ้ยบ่จ้านี่ ผึ้งสีน้ำตาลค่ะทุกคน เนาะพี่น้องเห็ดหน้าแดง เห็ดน้ำหมากนั่นแหละจ้ะ นี่ ผึ้งสีน้ำตาล อยากเฒ่าแล้วพี่น้อง พี่น้อง หนาวคักแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิได้มาเก็บเป็นมื้อสุดท้ายคือได้วุนี่ <laughs> เย็นคักแล้วเบิ่งจ้าพี่น้อง อยากออกคักเนาะดอกบักใหญ่ เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้องมึงไง นี่ วันศุกร์จ้ามื้อนี้ป่าเก่านี่ล่ะจ้าอากาศเย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้น่ะ แต่เห็ดก็ยังอยากออกอยู่ โอ้ยเนาะ แต่คุณเธอเนี่ยบ่ย่านหนาวจ้าเห็ดนี่ เห็ดหน้าหนาวโดยเฉพาะ พูนเห็ดหน้าแลอีกพี่น้อง พูนน่ะเห็ดเพิงอีกดอกหนึ่ง โอ้ยกายเห็ด นี่ไง เห็ดหน้าแล จ้า อันนี้ บ่ มันปูฝรั่งพี่น้อง มันเพิ่นนี่ เห็ดผึ้งสีน้ำตาลจ้าทุกคน เห็ดนาแดง พี่น้อง ผึ้งสีน้ำตาล คุณจ้าดอกหนึ่งพี่น้อง จ้า กองไว้ก่อน นี่เอากองไว้นี่ก่อน อันนี้เห็ดนาแดงจ้าทุกคน เบิ่งพี่น้อง ออกเป็นป่าไปเลย เห็ดมันปูฝรั่งเฟฟฟาริงพี่น้อง นี่ ดอกงามงามพี่น้อง ตอนซ้อน นี่ พูนหมูเพิ่นเทิงอีกพี่น้อง เบิ่งเด้อ ออกเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย พูน พูนนะ ดอกน้อยยายก็สิบ่เก็บเอา <laughs> ก็สิเลือกเอาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆ จังสิพอเร็วเนาะ เห็นบ่ พี่น้อง พี่เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้เห็ดน้ำหมาก ใบไม้เหลืองหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งยายสิถ่ายให้เบิ่งป่าเก่านี่ล่ะจ้า พู้น ใบไม้ทิวทิววิวทิวทัศน์ เหลืองเต็มป่าหมดแล้วค่ะพี่น้อง แต่เห็ดเพิ่นก็ยังอยากออกอยู่เนาะ ส่วนมากจะเป็นเห็ดหน้าหนาวค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูนั่นล่ะ ออกหลายจ้ะ